จากอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ขอเกริ่นก็คือว่าเรามีเป็น sneak peek นะครับจาก Glee season 3 ซึ่งจริงๆอะเขาหยุดไปประมาณเดือนหนึ่ง
อ๋อเหรอ Glee
ใช่แล้วก็เหมือนเราก็กลับมาเพื่อจะ part หลังอะมาฉาย part หลังให้จบก็คือว่าอีกประมาณ 10 กว่าตอน แล้วก็ season 3นี่ก็จะจบลงพร้อมกับที่จะเปิดตัวเด็กๆจาก season ใหม่ซึ่งเป็น season 4
โอ้
เพราะฉะนั้น season 3นี่ใกล้จะจบลงแล้ว เพราะฉะนั้นใครเป็นแฟนกับนักแสดงรุ่นเก่าๆที่ยังแสดงอยู่ตอนนี้ต้องรีบดู
ต้องรีบ ต้องรีบดู
เพราะไม่งั้นพวกเขาจะหายไปกันแล้ว
ก็มาไม่ฉันก็ต้องเข้าใจว่าแบบก็ต้องแบบเริ่มโตขึ้น ก็ต้องไปทำอะไรที่แบบเป็นลุคโตขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ และนี่อันนี้จากอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ที่เราเอามาให้ดูคือเป็นเบื้องหลังนะครับ ซึ่งเพลงเด็ดที่เขาใช้โปรโมทเนี่ยก็คือเพลง Somebody That I Used to Know ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังมากแล้วก็ที่อเมริกาก็กำลังดังเหมือนกัน ส่วนที่อังกฤษเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการโชว์โชว์นี้เกิดขึ้นในตอนที่จะ on air วันพรุ่งนี้
อ๋อ คือนี่แสดงว่าเราเนี่ยจะได้ดูก่อน
เราจะได้ดูโชว์นี้ก่อนใครเลยเราก็เตรียมพร้อมหรือยัง
ใน พร้อม
เราอยากให้ไปดูก็คือว่าเดี๋ยว recap นิดนึงก็คือว่าตอนที่จะ on air วันพรุ่งนี้เนี่ยชื่อตอนว่า Big Brother ซึ่งเป็นพี่ของเบรนเป็นนักแสดงในเรื่องกลับมาทำให้พอกลับมาเสร็จความทรงจำหรือว่าเรื่องราวตอนเด็กๆของทั้งสองคนนี้กลับฟื้นกลับเข้ามา แล้วก็ทั้งสองได้ร่วมร้องเพลงด้วยกัน
เยี่ยม
ซึ่งก็คือเพลง Somebody That I Used to Know เพลงนี้
ค่ะ
เมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ย
Now and then I think of when we were together. Like when you said you felt so happy you could die.
So when we found that we could not make sense, well, you said that we would still be friends. But I'll admit that I was glad it was over.
But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now and then I think of all the times you screwed me over. But it made believing it was always something that I'd done. But I don't wanna live That way, reading into every word you say. You said that you can let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know.
But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know.
Somebody
Now you're just somebody that I used to know.
Somebody
Now you're just somebody that I used to know.
นี่
นี่
อุ้ยวันนี้เปิดยาวกว่าเมื่อวานนี้
ใช่ เพราะเราอยากให้ดูพี่ชายที่เขามาเล่น ซึ่งคนนี้เป็นพระเอกจากเรื่องถ้าจำไม่ผิดเป็นซีรีส์เรื่อง White Collar ซึ่งเป็นซีรีส์ที่โด่งดังอีกเรื่องหนึ่งแล้วปรากฏว่าเขาก็เหมือนเป็นดารารับเชิญ แล้วกลับมาร้องเพลงได้ดีมาก คือบางคนเราอาจจะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเขามีพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่ง
มีความสามารถด้านนี้
ใช่ เพราะฉะนั้นนักแสดงหลาย ๆ คนรวมถึงดาราหลาย ๆ คนอยากจะมาแสดงเรื่อง Glee มาก ๆเพื่อจะโชว์ค่วามสามารถ
ใช ก็จริงๆแล้วสำหรับ performance อันนี้เนี่ย ก็คือว่าก็มีคนเข้าไปดู clip กันเยอะมาก
โอ้โหเยอะมาก
จนติด top view ของเราเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอันดับ 3 เลยด้วย
อืม จากหน้าเว็บ Top View to Life ใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะ ใครที่อยากจะไปดูเต็มๆ ก็คลิกเข้าไปดูกันได้เหมือนกันที่ tv.truelife.com
ใช่ที่ส่วนหนึ่งที่แบบว่ายอดคนดูเยอะก็คือว่าเขาหายไปนาน Glee หายไปพร้อมกับใช้ตัวเนี้ยเป็นการยิงโปรโมท
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่า Glee จะมีภาษีในการโปรโมทเยอะกว่ารายการอื่น
อ
เพราะว่านอืกจากก่อนที่ซีรีส์จะ
ม
on air เขาก็ยิงครั้งหนึ่งแล้วพอหลังจากซีรีส์ on air จบยิงอีกเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเทคนิคแล้วก็วิธีการในการโปรโมท
เยี่ยม ใช่
ซีรีส์ของเขา
นี่เลยก็เลยทำให้ Glee เนี่ยเป็นแบบอะไรที่แบบอื้อหือฮิตมากๆในหมู่
ใช่คนก็จะชอบกัน
ค่ะ โอเค ผ่านไปแล้วสำหรับ Glee นะคะ
ใช่